พี่วุฒิน้องพี่อยู่ที่ไหนนะแม่มิงนะหาไม่เจอเลยนะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรนะ ว้าวอยู่นี่เอง ว้าว ไป เจอกันเย้ว้าย ว้าว เก่งจังเลยเย้ ทางนี้บ้างโอเคไปเดี๋ยวพ่อมาทางนี้บ้างนะโอเคค่ะ อุ้ย ไปแล้วเจอน้องพิมพ์แล้วน้องพิมพ์มาแล้วนะ ว้าวไปเลยลุยเลยน้องพิมพ์ไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องท่านี้เลยนะ เข้าทางนี้เลยนะ ไปทางไหนได้บ้างไง ไปทางไหนนะ มันไม่ได้แล้วทางนี้นะลงข้างล่างอย่างเดียวนะ พี่วุฒิลงข้างล่างไอ้พี่วุฒิ เนี่ยลงข้างล่างตรงนี้แล้วพี่วุฒิมาเร็ว พี่ลงไปเลย ค่อยลงลูก
พิมพ์เรา
ตัวต่ออยู่เล็กๆลูก ลงไปอีกลงไปอีกน้องพิมพ์ลงมาเลย น้องพิมพ์ไปสัต
จะไประบายสีเหรอ
อยากไประบายสีลูก
ป่าแม่พาไปลงเลยเดี๋ยวไปขึ้นตรงโน้นค่ะ
ลงเลยไป ไปเลยลูกลงไปเลยลูก
ลงไปก่อนนะไม่ขึ้นมา โค้ชรอก่อน
ไป คือทางนี้เราไปต่อกันแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นห้อง art นะครับ art room นะกำลังจะไป art room แล้ว ไม่มิงตามลูกไปเลยนะ วิ่งไม่ทันเนาะลูกเลยนะไม่มิงนะ เล่นต่อก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อนแล้วค่อยระบาย
ต่อน้องพิมพ์เล่นต่อแล้วค่ะ โอ้น้องพิมพ์เล่นต่อนะคะ มีรถด้วยลูก <laughs> เอาละ
พี่ไปเล่นกับลูกก่อน
ได้ดึงได้อยู่ เขาเคยเล่นอยู่ โหต่อแล้ว เอาสีอื่นมา เอาสีอื่นมาแล้ว
เอาสีอะไรเดี๋ยวแม่แกะให้
น้องมีสีเหลืองแล้ว
ทำไมรถไฟน่ะ
โอ้ได้รถไฟด้วยนะ ต่อรถไฟสิ
สีอะไรเดี๋ยวแม่แกะให้เอาสีนี้ไหม
รถไฟไง นี่รถไฟนะ
ต่อสี
น้องพีมเหมียว
ดูต่อสีเหลืองแล้ว
พีมนี่พี่พุทธยังไงสีเหลือง
เอาสีเหลืองต่อสีเหลืองต่อเร็ว
พี่สีเหลืองไหม
น้องพิมพ์
เป็นพี่น้องเล่นสีเหลืองนี่ไปเล่นสีเหลืองก่อนแล้วนี่
โอ้ได้รถนะแมวเลยลูกรถเหมียวใช่ไหมคะ น้องพิมพ์ต้องเอาข้างหน้าลูก
ตรงนู้นไงตรงนู้น
<laughs> โอ้ยกเลยนะรถยกเหมียวแล้วนะลูก ยกเหมียวสูงจัง ยกเหมียวแล้วนะ
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นน้องพี่ไปบังตรงโน้นไปบังตรงโน้น
เครื่องบินอยู่ตรงไหนลูก
พี่ไปหาเลยสิ
เจอยังเจอยัง
ไปเก็บ โอ้ยเหมียว
ขึ้นบิน ขึ้นบินอยู่ตรงไหน
เครื่องบินมีเหรอลูก
มีไหมในรถไม่มีหรอ
ไหนเครื่องบินอยู่ตรงไหนครับ
เฮ้ยเป็นหอ
มันต้องต่อเอง ต่อเองเครื่องบินอ่ะ พี่ไม่ได้มีเหมียว ไก่ด้วย นี่ไง เหมียวตัวหนึ่งใช่ไหมสีเนี้ย
วายเหมียว
น่ารักไหม
น้องนี้เห็นคนละทำไงดีดูสิ หายไปไหนแล้ว หาไม่เจอแล้วหาอยู่นี่ เอาไงลูก นี่ใช่ไหมครับ
ลูกชายล่ะ เดี๋ยวลูก
ไม่นะ
อะไร
เพุทธอยู่ไหนนะ ว้าย เจอแล้วน้องพิมเจอแล้วเจอพิมแล้วน้องพิม เย้
<laughs>
ทำไม
ปิดให้หน่อยดิปิดให้หน่อยดิ ออกมาแล้วนะไม่เล่นแล้ว
มาใหม่เนี่ย
พี่ทำไม
ทำอะไร
<laughs>
เข้าไปไหม
ให้เข้าก่อนค่อยใส่
พี่พุทธมา เร็ว เร็ว พี่พอแล้วพี่พุทธพอแล้ว พอแล้ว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  เร็ว เข้าไปไหมพอด้วยนะ ว้าวพอแล้วพี่พุทธพอแล้วพี่พอแล้วพี่พอแล้ว เย้ เนียนด้วยนะ สูงไหมนะ ข้างในไงลูก ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ทำไงดี ว้าย หาคนไม่เจอแล้วทำไงดีนะ ทำไงดีนะหาคนไม่เจอแล้ว ไหนดูซิพี่พุทธกับน้องพิมพ์ไปไหนนะ พี่พุทธน้องพิมพ์อยู่ที่ไหนนะแม่มิงนะหาไม่เจอเลยนะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรนะ ว้าวอยู่นี่เอง ว้าว ว้าวอยู่นี่เอง ว้าว อาจจะออกนะโอ้ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อนนะ โอเค เยอะ
เอา เฮ้ยเดี๋ยวลูกลง สูงเกินไปแล้ว นี่
ว้าวสูงจังเลย
พ่อโดนเตะ
ไปดูของแม่ที่ไป เอาเหยียบนี่ เหยียบนี่ลูก ขึ้นมา โอ้โหสูงจังเลยนะ
มาเรียงตรงนี้ดิมาเรียงตรงนี้
สูงจังเลย ไอ้พุทธเข้ามา น้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์เข้าได้ไหมน้องพิมพ์ เข้าไปใช่ไหมครับ ว้ายเข้าได้แล้ว
เสิร์ฟมาข้างในลูกเดี๋ยวเขาเตะเอาเสิร์ฟมางี้เสิร์ฟมางี้
น้องเหมียวเข้าไปด้วยเลย น้องเหมียวเข้าไปด้วยเลยนะ อย่าบ๊ายบายเข้าไปเลยไอ้วุฒิเข้าไปแล้วลูก น้องเข้าไปแล้วไอ้วุฒิเข้าได้ไหม อะไรนะ เข้าไหมวุฒิเข้าไหม เร็วเร็วเร็ว โอ้โหเก่งมาก เร็ว รอนมาแล้วพี่วุฒิมาแล้วเร็วเร็วตีสีแดงเร็ว เร็วเร็วตีแรง เร็ว ขึ้นแล้ว นู่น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  <laughs> เอาเหาะเลยพี่พุทธเหาะเลย นั่นละเหาะแล้วครับมีเหาะแล้วเหาะแล้ว เก่งมาก ข้ามไปทางนี้ เดี๋ยว เอ้ย ทำไมเริ่มไหมเริ่มไหม ข้ามมา เก่งมาก จับนี้ เย่ จับนี้ข้างบนนี้เอ้ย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 
Jason and Justin, the more we get together, the happier. Okay, are you ready to sing now? All the more we get together, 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 the
อ้าวได้ไหมพี่วุฒิต้องจับนี้
There's Chris,
นั่นแหละครับจับมา
Jason and Justin, the more we get together, the happier. Okay, are you ready to sing now? All the more we get together.
ไป ขึ้นไปอีกแล้ว โอ้คนตามก็เหนื่อยนะ มีอะไรบ้างไหมพี่วุฒิอันนี้นะมาดูซิ
เข้าแล้วแม่ล่ะ
เจอยัง แม่กับน้องพิมพ์วาดภาพอยู่ฝั่งนู้นลูก โอ้ <laughs> เจอแล้วฝั่งนี้ สูงชันเลย เสียวเลยเนี่ย พี่วุฒิไม่กล้าขึ้นเลย รอดไป โอ้ ฝึกทหารนะเตรียมตัวเป็นทหารเกณฑ์นะ รอเรียนรอดอนะเตรียมเรียนรอดอก่อนนะ โอ้ย ไปบังคับไป ข้ามไปลูกข้ามไป หยุดครับ
ครับ
โอ้ ไปลอดปล่องไปอีกแล้ว ทางนี้พุทธทางนี้เลย โอ้ โอ้ต้องเอ็นตัวอ้ว ย มันเสียวจังเลย ไม่ไหวอะ
ไอ้เหมือนตอนแรกอะเหมือนจะไปง่ายนะคะ
โอ้
พอเห็นในตรงแบบดิ่งลงไปอะ
อะไรกลัวหน้ามัน กลัวหน้าคว่ำไปทางนู้นนะ
จะมีค่าใช้จ่าย 50 บาทต่อหนึ่งท่าน
มาทางไหนคะ
ทางสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์ขอความร่วมมือ
เอาไปทางนู้นเลยไปลูก
จากน้องๆ และผู้ปกครองทุกท่าน
มาทางนี้ทางนี้ไปหาไอ้พุทธทางนี้ลูก
ไม่นำอาหารเครื่องดื่ม
พี่พุทธอยู่ทางนี้แล้ว
หรือขนมขบเคี้ยวทุกชนิด เข้าไปในบริเวณสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ
ไปเลยตรงไหน ฝั่งนู้นเลยนี่มีสไลเดอร์ลูกมันอยู่ฝั่งนู้นลูก
ขอบคุณค่ะ
Dear all children and
สไลเดอร์อยู่ฝั่งนู้นนะ
welcome to Harborland for fun and safety.
โยกเลยโยกเลย
Players are required to wear anti-slip socks at all times.
โยกเลย โยกมา
Also, please do not run to prevent accidents.
เคาะเลย ลงได้ไหมคะ
Customers can check in leftover time at the checkout counter.
ไปทางนู้นลูกทางนี้ไม่มีสไลเดอร์ลูกไปทางนู้นทางนู้น
If beyond the specified time, an overtime cost will be charged.
ค่ะ สไลเดอร์อยู่ทาง นู้นไปทางนู้นเลยลูกไป
Every half hour will cost 50 baht per person.
เอาไป
Lastly, Harborland would like to thank you for not bringing any 亲爱的所有孩子和家长，
สไลเดอร์ทางนี้ลูก ไปเลยวิ่งไปเลย
欢迎来到 Harborland 享受乐趣。
ข้ามไป
为了安全，所有顾客必须始终穿着防滑袜。另外，请勿奔跑，以免发生意外。
นี่ ข้ามทางนี้ ข้ามทางนี้ไปขึ้นข้างบน
剩余超时时间，客户可在收银台办理入住手续。
ขึ้ นข้างบนนี่เลยค่ะ
超出规定时间将收取超时费用。每半小时每人50 泰铢。
ขึ้นเลยขึ้นเลย วิ่งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไปเจอไอ้พุทธไหม
最后
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
没有在
เลี้ยวเลย
游乐场。
เอา อยู่ตรงนี้เลยนะไปได้ไงเนี่ยน้องวิวลอดลูกอุโมงค์มาแล้วสไลเดอร์นี่นะโอ้ได้ไหม สีชมพูครับ ได้เลย เอาไป เจอกันเย้ว้ายรอพ่อด้วยนะ พ่อลงไปแล้ว สไลด์อีกไหม ไป ครับ เก่งมากเลยตรงนี้เหมือนเดิมนะ เอาไป ว้าย รอพ่อด้วยนะเจอกัน อัดเลยด้วยว้า เอาอีกมาทางนี้ต่อเลยเดินไปทางนี้ลูก เอาไปอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนข้างสิเปลี่ยนอีกข้างสิข้างนี้สิ ไปลุย ว้าวอุ้ย โอ้ยพอก็รอบสองแล้วพอก็ไม่ไหวแล้ว โอ้ย พอยัง เอาอีก พี่พุทธครับ จะเอ เย้พี่พุทธไปทางนี้เร็ว นี่มาสไลด์ป่องกับน้องพิมพ์ลูกพี่พุทธสไลด์ป่องกับน้องพิมพ์แล้ว พี่พุทธ
พอไปลองให้เดี๋ยวแม่ไปอันนี้นะ
พี่พุทธไปพี่พุทธครับบ๊ายบาย พ่อไปก่อนนะน้องพิมพ์รอก่อนนะเดี๋ยวพ่อไป เดี๋ยวพ่อถ่ายน้องพิมพ์อยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้พ่อลงก่อน น้องพิมพ์มาได้เลย <laughs> มาทางนี้เลยครับโอ้ ข้ามไปทางนู้นเลยลูกข้ามนี้เลยเดี๋ยวพ่อรอตรงนี้นะ จำทางได้เลยไหม นี่นางนี้ นี่ทางนี้ทางนี้ ไปเดินตรงไปเรื่อยๆลูก เดินตรงไปเลย นั่นละ ถูกต้องนั่นละลูกเก่งมาก เอา <laughs> พ่อก็รอฝั่งนี้เอาทีนี้เอาช่องนี้นะเอาไปขึ้นมาไปมาเร็วเอาช่องนี้นะน้องพิมพ์นะ ว้า เก่งจังเลยเย้ ทางนี้บ้างโอเคไปเดี๋ยวพ่อมาทางนี้บ้างนะโอเคค่ะ
ทางนี้บ้างสิ
ได้ค่ะเดี๋ยวพ่อไปลูกไป น้องพิมพ์มายัง ว้ายว้ายเก่งจังเลย
มาฝั่งนี้มาก
คืออะไรนะ
มาฝั่งนี้มาก
โอเคป่ะเดินไปด้วยกันก่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป พี่พุทธตรงนี้สไลด์จะป่องตรงนี้ลูก น้องพิมพ์มานี่ก่อน น้องพิมมาฝั่งนี้เร็วเร็ว เอาพี่พุฒิมาทางนี้ลูก สไลด์เลยลูกไป สไลด์ได้เนี่ยน้องก็สไลด์แล้วน้องพิมไปสไลด์เลยพี่พุฒิดูสิน้องพิมสไลด์แล้วลูก ไปเย้ เอามาพี่พุฒิเร็ว อ้าวกินขนมแล้วนะครับเพิ่มขนมเพิ่มอีกแล้วนะ กินนม ดัชมิลพอแล้วลูกอันนี้ต่อแล้วนะ อร่อยไหมครับ ขนมอะไรนะอาจเรียกว่าอะไรนะ
คอนพับ
คอนพับนะครับอร่อยไหมลูกโอ้รีวิวคอนพับให้เพื่อนกินด้วยนะครับ
เช็ดมือตรงนี้ หมดเวลาแล้วลูกเขาปิดแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหลังแม่พามาใหม่นะ
หมดเวลาแล้วครับ
เขาปิดแล้วลูก2 ทุ่มแล้ว
โอ้ตอนนี้เล่นเสร็จนะครับก็มากิน ยามกันนะพี่พุฒิหมดแรงแล้วนะ พี่พุฒิห่อนะพี่พุฒิหมดแรงยังครับ หิวน้ำมากเลยนะครับหลังจากเล่นเสร็จนะครับ Harborland ที่เซ็นทรัล แจ้งวัฒนะนะครับ
นี่ห้องพัก
มีห้องโอ้ห้องพักเลยโอเค หยุดพักกินน้ำกินขนมกันก่อนนะครับ โอเคก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube PutPrim TV ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายพี่พุฒิบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายโอ้ล้มเลยนะ <laughs> บ๊ายบายพี่พุฒิบ๊ายบายนะครับ โอเค
ดัตมิลสีกรีนหน่อย
โอ้รีวิวดัสมิลสีกินด้วยนะครับเก่งมากเลยนะโอ้ยครั้งแรก น้องพิมพ์ด้วยนะรีวิวด้วยโอ้โหขนมนะขนมโอวัลตินนะคะ โอ้ดัสมิลสีกินได้แล้ว very good excellent โอเค ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายอีกทีนึง บ๊ายบาย